พาคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะกับประเพณีของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะงานทิ้งกระจาดในพื้นที่จังหวัดยะลาแล้วก็รวมไปถึงจังหวัดภูเก็ตด้วยค่ะ มาเริ่มกันในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะที่มูลนิธิแม่กรเหนียวยะลาค่ะก็ได้จัดพิธีทิ้งกระจาดซึ่งพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองยะลาที่ยากไร้ทั้งชาวพุทธชาวไทยเชื้อสายจีนและพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะนับพันคนเดินทางเข้าคิวรอรับการแจกทานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี 2565 โดยทางมูลนิธิแม่กรเหนียวจังหวัดยะลาได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะหลังว่างเว้นจากสถานการณ์โควิด -19 นอกจากการแจกสิ่งของอุปโภคบริโภคยังมีการแจกขนมไอศครีมเครื่องใช้ในครัวเรือนสร้างรอยยิ้มที่มีความสุขให้กับผู้ที่ได้รับกันเป็นอย่างมากนะคะโดยมีนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดกิจกรรมพร้อมกับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคกว่า 3,000 ชุดอีกด้วยค่ะทางด้านนายจักริดธัญคุณากรสกุลประธานกรรมการมูลนิธิแม่กอเหนียวยะลาเผยว่าการจัดงานประเพณีทิ้งกระจาดของมูลนิธิแม่กอเหนียวยะลาเป็นงานประเพณีติดต่อกันมายาวนานกว่า 70 ปีค่ะตั้งแต่ที่ได้มีการก่อตั้งมูลนิธิแห่งนี้นะคะโดยนับตามปฏิทินจีนตรงกับวันที่ 2 เดือน 7 ของจีนและปีนี้จัดขึ้นค่ะตรงกับวันที่30 กรกฎาคมนะคะจนถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2565 ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีทิ้งกระจาดซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีนให้คงอยู่สืบไปค่ะ
ค่ะไปที่จังหวัดภูเก็ตกันต่อค่ะที่บริเวณหน้ามูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนายเล็กตันติวงศ์ไพศาลผู้จัดการมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตรักษาการประธานมูลนิธิค่ะพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมประกอบพิธีเทกระจาดค่ะมอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับคนในชุมชนเขตเทศบาลนครภูเก็ตรวมไปถึงชุมชนอื่นๆประมาณ 2,500 ชุดค่ะสำหรับพิธีเทกระจาดทางมูลนิธิก็ได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งผลไม้ต่างๆไปแจกจ่ายให้กับประชาชนถือเป็นการดำเนินงานช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่ด้วยนอกเหนือจากงานกู้ชีพกู้ภัยช่วยเหลือผู้ประสบภัยภัยพิบัติต่างๆซึ่งก็เป็นหน้าที่หลักของทางมูลนิธิอยู่แล้วทางนี้พิธีเทกระจาดก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นทุกปีปีละ2ครั้งค่ะครั้งแรกจัดในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนื่องในพิธีสักการะและฉลองวันเกิดเทพเจ้าโป๊ยจุนเซียฮุดค่ะประจำปี 2565 และครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่2ค่ะ